สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel และวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า 10 อันดับโรงเรียนแปลกที่สุดในโลก แน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงโรงเรียนนะครับผมหลายๆ คนก็ต้องคิดถึงสถานศึกษาที่สอนเด็กๆ เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ บนโลกใบนี้ ซึ่งในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าการศึกษานั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยก็ว่าได้ ด้วยเหตุนี้ผมเลยไม่แปลกใจที่จะมีโรงเรียนตั้งอยู่ทั่วทุกมุมโลก และแน่นอนว่าอาจจะมีโรงเรียนแปลกๆเฉพาะทางอยู่อีกมากมาย และวันนี้ทางจัดอันดับ Channel ของเราก็ได้นำ10 อันดับโรงเรียนที่แปลกที่สุดในโลกมาฝากทุกคนแล้ว ส่วนจะมีโรงเรียนที่แปลกๆแบบไหนบ้างเราลองไปดูกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ 10 โรงเรียนในถ้ำประเทศจีน สำหรับโรงเรียนแห่งนี้นะครับผมชื่อว่าโรงเรียนประถมตงจง ซึ่งคำว่าตงจงนั้นมีความหมายเป็นภาษาไทยว่าในถ้ำ นอกจากนี้โรงเรียนแห่งนี้ยังตั้งอยู่ในหมู่บ้านชาวม้งมณฑลกุยโจวประเทศจีน ซึ่งโรงเรียนนั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1984 และทั้งโรงเรียนนั้นมีนักเรียนราวๆ 186 คน และมีครูเพียงแค่ 8 คนเท่านั้น แต่ว่าน่าเสียดายที่ปัจจุบันนี้โรงเรียนแห่งนี้ได้ถูกปิดลงไปแล้ว นั่นก็เพราะว่าทางการจีนได้สั่งปิดโรงเรียนแห่งนี้โดยให้เหตุผลว่าชาวจีนนั้นไม่ใช่สังคมของมนุษย์ถ้ำนั่นเอง อันดับที่ 9 Brooklyn Free School สหรัฐอเมริกา สำหรับโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมการศึกษาแนวอิสระ โดยภายในโรงเรียนแห่งนี้จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ชั้นตามอายุ ซึ่งชั้นสูงนั้นจะเป็นกลุ่มเด็กอายุ 11-18 ปี ส่วนชั้นต่ำกว่านั้นจะเป็นเด็กอายุ 4-11 ปี ซึ่งสำหรับโรงเรียนแห่งนี้เด็กนั้นจะมีเสรีภาพเต็มที่ในการอยู่ไหนก็ได้และสามารถเข้าเรียนอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ และด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้โรงเรียนแห่งนี้นั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าปล่อยให้เด็กนั้นอิสระมากจนอ่อนเรื่องการเรียนตามหลักสูตร แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางคนนั้นเขามองว่าโรงเรียนนี้ถือเป็นโรงเรียนที่ดีเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ให้สิทธิเสรีภาพสำหรับเด็ก และด้วยความแปลกของโรงเรียนที่ชื่อว่า Brooklyn Free School จึงส่งผลให้โรงเรียนนี้มาอยู่ในอันดับที่ 9 ของเรานั่นเอง อันดับที่ 8 โรงเรียนพ่อมดแม่มด สำหรับโรงเรียนพ่อมดแม่มดนั้นเปิดสอนให้กับผู้สนใจในศาสตร์ของพ่อมดแม่มดนานมาหลายปีแล้ว ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ใช้ชื่อว่า witchschool.com และต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ก็มีนักเรียนศึกษาแบบออนไลน์มากถึง 40,000 คน แถมยังสามารถได้เรียนในห้องเรียนจริงได้ที่ชิคาโกอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่รู้ว่าพอเรียนจบออกมานั้นเขาจะไปทำอาชีพอะไรแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเป็นโรงเรียนสุดแปลกที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 7 โรงเรียนเพศทางเลือกนิวยอร์กสำหรับโรงเรียนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยฮาเวียร์ มิลซึ่งเขานั้นถือว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชนและนักการเมืองที่เป็นเกย์ซึ่งต้องบอกว่าในตอนแรกที่เขาสร้างโรงเรียนนี้เอาไว้นั้นเพื่อใช้สำหรับรับรองนักเรียนที่เป็นเกย์ไบเลสเบี้ยนหรือว่าสาวประเภท 2 รวมถึงเพศทางเลือกอื่นๆแน่นอนว่าในสมัยก่อนนั้นโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่แปลกที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้แต่ว่าต่อมาในปัจจุบันนี้โรงเรียนแห่งนี้นั้นเปิดกว้างสำหรับเพศทุกเพศเลยซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้มีแนวคิดที่ดีแต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีพ่อแม่ที่หัวโบราณที่ไม่คิดแบบนั้นอยู่ อันดับที่ 6 โรงเรียนแห่งอนาคตฟิลาเดลเฟีย สำหรับโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่ต้องใช้หนังสือนั่นก็เพราะว่าพวกเขานั้นจะใช้แล็ปท็อปในการเรียนเป็นหลักนอกจากนี้ทุกอย่างภายในโรงเรียนนั้นจะมีแต่สิ่งของที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งนั้นซึ่งแน่นอนว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเป็นโรงเรียนที่ได้รับความนิยมจากคนที่ชอบเรื่องของเทคโนโลยีแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีพ่อแม่บางคนนั้นอาจจะไม่อยากให้ลูกต้องเจอกับโลกอนาคตด้วยเหตุผลที่ว่ากลัวว่าลูกจะไม่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้นั่นเอง อันดับที่ 5 โรงเรียนชานชาลารถไฟอินเดีย คุณไม่ได้ฟังผิดอย่างแน่นอนเพราะว่านี่คือโรงเรียนชานชาลารถไฟจริงๆซึ่งแนวคิดของโรงเรียนชานชาลารถไฟแห่งนี้นั้นเริ่มต้นในปี 1985 โดยนางอินเดจิตคุลานาผู้ก่อตั้งและริเริ่มโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเป็นโรงเรียนที่ให้การศึกษาแก่เด็กข้างถนนที่พ่อแม่นั้นไม่มีเงินพอที่จะส่งลูกไปเรียนหนังสือตามโรงเรียนปกติได้และด้วยเหตุนี้คำพูดที่ว่าการศึกษานั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่งนั้นคงจะเป็นเรื่องจริงและด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้จึงทำให้โรงเรียนแห่งนี้นั้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเรานั่นเอง อันดับที่ 4 โรงเรียนที่อันตรายที่สุดในโลกสำหรับโรงเรียนที่ได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลกนี้นั้นตั้งอยู่ที่ประเทศจีนซึ่งเราจะเห็นภาพเด็กๆนะครับผมในทุกๆเช้าได้เดินและปีนผ่านหน้าผาเพื่อที่จะไปเรียนซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ที่หมู่บ้านกูลูบนภูเขาสูงแห่งหนึ่งในมณฑลเสฉวนแน่นอนว่าระหว่างทางนั้นเด็กๆจะต้องเดินผ่านเส้นทางที่ทรหดและเต็มไปด้วยอันตรายซึ่งเป้าหมายในการเดินทางของเด็กๆทุกคนในทุกๆเช้านั่นก็คือโรงเรียนประถมศึกษากูลูและด้วยเส้นทางที่ค่อนข้างทรหดนี้จึงทำให้โรงเรียนแห่งนี้นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่มีเส้นทางเดินที่อันตรายที่สุดในโลกและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้โรงเรียนแห่งนี้มาอยู่ในอันดับที่ 4 ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 3 โรงเรียนบนเรือบังคลาเทศ เป็นที่รู้กันดีว่าบางครั้งนั้นบังคลาเทศต้องเผชิญกับภัยน้ำท่วม ด้วยเหตุนี้องค์กรที่มีชื่อว่าชิฮุไลสวันสไลซันสคาได้เกิดไอเดียที่จะสร้างบ้านบนเรือขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าเรือที่เป็นบ้านนั้นสามารถลอยน้ำได้ รวมไปถึงโรงเรียนนั้นก็สร้างมาจากเรือด้วยเช่นกัน ซึ่งในปัจจุบันนี้บังกลาเทศนั้นมีเรือที่เป็นห้องเรียนมากกว่า 100 ลำอีกด้วยเรียกได้ว่าเรียนได้แบบไม่ต้องแคร์น้ำท่วมเลยทีเดียว และด้วยเหตุนี้โรงเรียนแห่งนี้นั้นเลยมาอยู่ในอันดับที่ 3 ของเราแบบสบายๆนั่นเอง อันดับที่ 2 โรงเรียนใต้ดิน สหรัฐอเมริกา สำหรับโรงเรียนประถมสุดแปลกแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ที่เมืองอาร์เทเซีย รัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งความแปลกของโรงเรียนนี้นั้นถือว่าเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่มีโครงสร้างทั้งหมดอยู่ใต้ดิน ซึ่งเหตุผลที่โรงเรียนนี้นั้นถูกออกแบบให้อยู่ใต้ดินก็เพื่อที่จะมีระบบภัยหนีหนาวและสงครามตั้งแต่ปี 1962 นั่นเอง แน่นอนว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ประวัติของโรงเรียนแห่งนี้นั้น เมื่อได้ไปเห็นโรงเรียนแห่งนี้ครั้งแรก ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไหนล่ะห้องเรียน แน่นอนว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานเลยก็ว่าได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้โรงเรียนแห่งนี้มาอยู่ในอันดับที่ 2 ของเราแบบสบายๆเลย อันดับที่ 1 โรงเรียนสอนหญิงบริการประเทศสเปน ในปี 2012 นั้น ณ เมืองวาเลนเซีย ประเทศสเปน มีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าทาบาโจยาที่มีความหมายว่าทำงานเดี๋ยวนี้ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นั้นได้เปิดคอร์สสอนการเป็นหญิงขายบริการ ด้วยเหตุผลที่จะทำให้ผู้หญิงที่ขายบริการมากกว่า 400,000 คนนั้น ได้เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจนี้อย่างเป็นมืออาชีพ แน่นอนว่าในหลักสูตรนี้นั้นครอบคลุมถึงประวัติศาสตร์ และการวิวัฒนาการของอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนี้ด้วย และนอกจากจะมีการสอนภาคทฤษฎีแล้วยังมีการสอนภาคปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์และหลักสูตรกามาสุตาอีกด้วย และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้โรงเรียนแห่งนี้นั้นกลายเป็นโรงเรียนที่แปลกที่สุดในโลกไปโดยทันที และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับโรงเรียนที่แปลกที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามโรงเรียนที่ผมนำมาจัดอันดับในวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของโรงเรียนที่แปลกที่สุดในโลกเท่านั้น ยังมีโรงเรียนสุดแปลกที่สุดในโลกอีกเยอะแยะที่ผมไม่ได้พูดในวันนี้ และก่อนจากกันไปในวันนี้ ถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Tonight it comes alive.